สวัสดีครับติ๊ก วุฒิชัย ทรัพย์เฉลิมครับ
สวัสดีค่ะ ตั๊ก ธิราพร พูลเพิ่มค่ะ ตำแหน่ง Aquamarine Manager ค่ะ
ครับผมเราสองคนภรรยานะครับประกอบธุรกิจสำนักงานบัญชีนะครับด้วยเนื้องานของเราเราจะไม่มีเวลาดูแลสุขภาพอยู่แล้วครับวันๆนั่งอยู่แต่หน้าคอมเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยด้วยความที่เรามีลูกเล็กครับเราอยู่กัน3คน ลูกก็ต้องติดตามเราไปด้วยทุกที่ บางทีเราก็คิดนะครับว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยเราอยากประสบความสำเร็จอะกลายเป็นเหมือนเราขโมยเวลาในช่วงเด็กของลูกไปหรือเปล่า
ตอนแรกเลยอะค่ะ เราก็คิดว่าเราจะดูแลสุขภาพอย่างเดียวค่ะ แต่ด้วยการระหว่างทางที่เราเข้าโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะ เรามีน้องโค้ชคอยดูแล แล้วเราก็จะได้รับการสื่อสารจากน้องโค้ชว่า ถ้าเรามีผลลัพธ์ที่ดีเนี่ย การลดไขมันครั้งนี้จะเป็นการที่เราต่อยอดไปธุรกิจได้ เราก็เลยเข้ามาศึกษาโมเดลค่ะ แล้วเราก็เห็นว่าโมเดลตรงนี้มันเป็นไปได้ เราก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจอย่างจริงจังค่ะ
มันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการที่เราตัดสินใจเข้าสู่โปรแกรม Reborn เนี่ยมันเปลี่ยนทั้งรูปร่างเราแล้วก็เปลี่ยน ทั้ง การทำธุรกิจของเราให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นและตอบโจทย์ในเรื่องของมิติการท่องเที่ยวครับที่เป็นความฝันของเราซึ่งหาโอกาสจากธุรกิจอื่นคงเป็นไปได้ยากครับผม
จริงๆอะตั๊กจะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกธุรกิจนะคะมันจะต้องมีเรื่องของเวลาอยู่แล้ว จะบอกกับตัวเองเสมอว่าถ้าเงินน่ะมันมีน้อยอะเราต้องใช้สอยอย่างประหยัด แต่ถ้าเวลามีจำกัดอะเราต้องจัดเต็มในธุรกิจอะมันจะต้องมีอุปสรรคถาโถมเข้ามาแน่นอน แต่คราวนี้ถ้าเราใจแข็งอะเราก็รอด แต่ถ้าเราใจกระจอกอะเราก็จะแพ้ค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของเรา เพราะว่าเรามาอยู่จุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีทีมงานนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนักธุรกิจทุกคนนะคะ ในการที่เราไม่มีเวลาค่ะ ขอแค่เพื่อนๆเข้าใจว่า กฎของเวลามันไม่มีการย้อนกลับอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาทุกวินาทีให้มีค่าที่สุดนะคะ เพราะการจัดสรรเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะทำให้คนเราสำเร็จไม่เท่ากันค่ะ